สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 85 นั่นเองสำหรับหน้าที่ 85 นี้นะคะน้องๆหยิบหนังสือวรรณคดีลำน้ำขึ้นมาเลยค่ะ เราจะดูกันที่เรื่องเล่าจากพัทลุงตอนคนังกับไม้ไผ่ไปล่าสัตว์นั่นเองนะคะ โดยโจทย์ข้อนี้เขาให้เราเขียนเล่าเรื่องจากแผนภาพโครงเรื่องที่เขากำหนดให้นะคะ และให้เพิ่มเติมรายละเอียดในแต่ละเหตุการณ์ พร้อมกับเขียนข้อคิดในท้ายเรื่องด้วยนะคะข้อนี้ง่ายมากๆนะคะ ในเมื่อเขาให้โครงเรื่องเรามาแล้วใช่ไหมคะว่าตัวละครคือมีคนังกับไม้ไผ่แหละ เหตุการณ์ที่ 1 มีอย่างนี้ เหตุการณ์ที่ 1 เหตุการณ์ที่ 2 เหตุการณ์ที่ 3 จากนั้นเราก็มาเขียนเล่าเรื่องนะคะ ไม่ยากเลย เราไปดูเหตุการณ์ที่ 1 กันก่อนค่ะ เหตุการณ์ที่1เนี่ยเขาบอกว่าคนังอาศัยอยู่กับพี่ชายชื่อไอ้แคในป่าชายเมืองพัทลุง คิดถึงเพื่อนรักชื่อไม้ไผ่จึงไปหา เหตุการณ์ที่ 2 บอกว่าคนังกับไม้ไผ่ชวนกันไปเที่ยวป่าชมนกชมไม้อย่างเพลิดเพลินใจ ทั้งสองยิงนกได้หลายตัวร้อยเป็นพวงแบกเดินไป เหตุการณ์ที่ 3 คนังกับไม้ไผ่เล่นน้ำในลำธารไล่จับปูปลาเล่นกันอย่างสนุกสนาน เมื่อขึ้นจากน้ำแล้วพากันไปปิ้งนกหนูปูปลากินกันอย่างเบิกบานใจ มีเหตุการณ์แค่ 3 เหตุการณ์เท่านั้นค่ะ เราก็นำเหตุการณ์ 1 2 3 มาเขียนต่อกันเลย โดยในระหว่างที่เขียนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาเหตุการณ์ 1 มาเขียนเลยนะ แล้วก็เอามาเหตุการณ์ 2 เนี่ยมาเขียนเลย เราต้องรู้จักว่าเขียนให้มันเป็นเรื่องเล่า ไม่ใช่มาเรียงต่อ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 กัน เราต้องใช้คำมาเชื่อมด้วย นั่นเองนะคะ โอเค เราไปดูกันเลย เหตุการณ์ที่ 1 ก่อนเลยนะคะ เหตุการณ์ที่ 1 พี่ก็จะเอามาปึ๊บก็จะกลายเป็นว่าคนังอาศัยอยู่กับพี่ชายชื่อไอแคนะคะ ในป่าที่ชายเมืองพัทลุง วันหนึ่งคนังคิดถึงเพื่อนที่ชื่อไม้ไผ่ อันนี้คือเป็นเหตุการณ์แรกนะคะ ต่อมาเหตุการณ์ที่ 2 เขาบอกว่าคนังกับไม้ไผ่ชวนกันไปเที่ยวป่าชมนกชมไม้อย่างเพลิดเพลินใจ ทั้งสองยิงนกได้หลายตัวร้อยเป็นพวงแล้วแบกเดินไป เราก็จะนำเหตุการณ์ที่ 2 มาเขียนต่อเลยได้ดังนี้ค่ะคนังจึงไปหาไม้ไผ่และชวนกันไปเที่ยวเล่นในป่า ทั้งสองยิงนกได้หลายตัวและพากันร้อยเป็นพวง แล้วแบกเดินไป ต่อมาเหตุการณ์ที่ 3 นะคะ ก็คือคนังกับไม้ไผ่เล่นน้ำในลำธารไล่จับปูปลากันอย่างสนุกสนาน เมื่อขึ้นจากน้ำแล้วพากันไปปิ้งนกหนูปูปลากินอย่างเบิกบานใจนะคะ เราก็จะแต่งได้ดังนี้ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อเรื่องประมาณนี้เลยอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะคนังอาศัยอยู่กับพี่ชายชื่อไอ้แคในป่าที่ชายเมืองพัทลุง วันหนึ่งคนังคิดถึงเพื่อนที่ชื่อไม้ไผ่คนังจึงไปหาไม้ไผ่และชวนกันไปเที่ยวเล่นในป่า ทั้งสองยิงนกได้หลายตัวและพากันร้อยเป็นพวง แล้วแบกเดินไป จากนั้นก็ชวนกันลงเล่นน้ำในลำธารและไล่จับปูปลาอย่างสนุกสนานเมื่อขึ้นจากน้ำแล้วก็พากันไปปิ้งนกหนูปูปลากินกันอย่างเบิกบานใจ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ทั้ง3เหตุการณ์ที่เราเอามาเรียงร้อยต่อกันให้มันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อมาข้างล่างค่ะก็ยังมีข้อคิดอยู่ มีช่องให้เราเขียนข้อคิดเนาะสำหรับช่องข้อคิดนี้นะคะ อาจจะมองว่าทำไมมันหายากจัง ข้อคิดไม่ยากเลยนะคะ ข้อคิดในเรื่องนี้ข้อคิดไม่ได้จำเป็นว่าต้องสอนเสมอไปนะคะ ข้อคิดในเรื่องนี้ก็คือว่าการ เรียนรู้นะคะ มันเป็นการเรียนรู้ การใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย การใช้ชีวิต อยู่ในป่านะคะ จะเห็นเพราะว่าเขาชวนกันไปยิงนกหาปลาเล่นน้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันอยู่ในป่านั่นเองเนาะ ก็เป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตในป่าของขนังและ ไม้ไผ่นะคะ เป็นการเรียนรู้การใช้ชีวิตในป่าของขนังและไม้ไผ่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นข้อคิดที่เกี่ยวกับว่ามิตรภาพก็ได้นะคะ เห็นมิตรภาพที่ดีระหว่างขนังกับไม้ไผ่แบบนี้ก็ได้อะ มิตรภาพ ที่ดี ระหว่าง ขนัง กับใครคะ กับไม้ไผ่นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับในหน้าที่ 45 เนาะก็เขียนเล่าเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นข้อคิด 2 ข้อนะคะ หรือว่าใครมีมากกว่านี้ก็เขียนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปหน้าที่ 86 และ 87 จะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย